อะไร หนูจะเอาอะไร หนูกินไปแล้วอะ วิมินก็กินแล้วอะ เออเหรอ เอาอะไรอะ จะเอาหนมอีก ตื่นเช้ามาจะกินหนมเลยไม่ได้นะ ต้องอาบ ต้องล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะ ไม่ได้ เหรอ ต้องทำไง อยากได้ต้องทำยังไง เอาทำยังไง ต้องทำไงคะ ขอบคุณครับแม่ก่อน เอาทำไงสวยๆ อ๋อ ต้องทำอย่างนี้ เดี๋ยว นั่นๆ พ่อตี แม่ถ่ายวิดีโออยู่ นั่น เดี๋ยวแม่พ่อเอ็ดแล้วอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ให้กิน ขอแม่ถ่ายคลิปหน่อยได้ไหม ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวคอยก่อน คอยก่อน นั่งดีๆ นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ แล้วก็ไหว้สวยๆ แม่ครับ เดี๋ยวก่อน เออ ไหว้สวยๆ เดี๋ยวแม่ให้นะคะ คนดี ครับ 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 คนเก่งของแม่ ที่นั่งประจำเขา ตอนเช้ามาต้องมานั่งตรงนี้ เอา เก่ง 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 เดี๋ยวแม่ให้ เดี๋ยวแม่ให้